ไปสำรวมอะไรตรัสรู้ไว้ให้แล้วอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างสามัญลักษณะ
Tất cả mọi thứ ba đặc tính
สามประการ ทุกพุทธันดรก็ตรัสรู้ไว้ ให้หมด
không bao nhiêu thời kỳ thì cũng giác ngộ
แล้วไปสำรวม อะไร
Rồi mày còn đi tập trung cái gì?
ไปรวมอะไรแล้ว อนิจจังมันมันยังไม่รวมตัวมันเอง
Đi gộp cái gì?
เลย
Nó thường nó không tập trung bản thân
เปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนปรับ ทิ้งปรับ
rồi biết đổi, biến đổi không biến đổi.
ไอ้ตัวสำรวมเนี่ยมัน เกิดขึ้นจากอะไรมัน
Những cái tập trung nó sinh ra từ gì?
เกิดขึ้นจากการไปฝึก
Nó sinh ra từ cái sự đi thực hành lấy, đi thực tập lấy.
เอาไปปฏิบัติ เอา มันเป็นสมุทัยมาตั้งแต่ตอนนั้น เป็นต้นมาเลย
Nó là cái nguyên khổ từ bắt đầu
แล้วก็ ทุกข์เลยนี่ขังทุกข์เลย
cái giam cầm khổ.
ดอกไม้มันบาน ทิ้งบาน
Bông hoa nó nở bỏ nở,
มันไม่ใช่สำรวมอยู่งั้น
nó không vẫn còn tập
หุบอยู่งั้นเนี่ย โตมอยู่ งั้นเนี่ยดอกไม้ทุกดอกมันบานทิ้ง
lại như thế, cứ nụ
บานหมด
bông hoa tất cả mọi hoa nó đều nở bỏ,
ขนาดบานยังไม่เอาบาน เองเลย
kể cả là nở nó còn không lấy nở.
อันนี้ก็ไม่ไม่เอา ไม่เอง
Ở đây là không không lấy chính không,
ไม่ไม่เอาไม่เอง
không không lấy chính không, không không liên quan chính không.
ไม่มีเกี่ยวกับ ไม่เอง เอ้คลายทิ้งคลาย
Thì đấy thì giải tỏa bỏ,
คลายไม่เอา คลาย
giải tỏa không lấy giải tỏa.
ไม่แล้วก็ ถอยยังไม่อีก
Không rồi
ไม่ไม่เอาไม่
lùi từ không
เองนั่นแหละอืม
không không lấy chính không,
ไม่ก็ถอยจาก ไม่
không thì lùi từ chính không,
อีกนะเหมือนกับไม่ไม่เอา ไม่นั่นแหละลูก
giống như là không không lấy không.
แล้วให้เปิดว่า
Nhưng mà hãy mở
เปิดยตนะเหมือน เดิม
mở căn ra như cũ,
ไม่ใช่ตรัสรู้ เอาตรัสรู้
không phải giác ngộ lấy giác ngộ,
มันไม่ใช่การเอา
không phải là sự lấy,
ตัดไม่ใช่การเอา ตัด
không không phải sự lấy cả.
เปิดเต็มที่ ไว้ไม่แม้กระทั่งตัว
Mở cực ra, không ngay cả chính cái không,
ไม่เอง ไม่แม้กระทั่งตัว ไม่เองนี่เรียกว่าไม่ไม่
không ngay cả chính cái thì gọi là không không lấy không,
เอาไม่เอง อะอืมไม่ไม่เอาไม่ เอง
không không lấy không.
นั่นแหละบานทิ้ง บานโลก
Đó là mở bỏ nở ra.
เออ อย่างนี้มันจะกลาย เป็นมหากรุ
Như thế nó trở thành đại từ bi.
ณา เมื่อมันเปิดอินทรีย์ ไว้เนี่ย
Khi mà mở căn ra rồi,
อายตนะ ไม่ปกปิดไม่ปิด
giác quan
กั้นอินทรียต
không che đậy, không đóng đậy giác quan,
นะเปิดเอาไว้อย่างนี้มันจะ กลายเป็นว่าง
giác quan nó mở ra này nó sẽ tự trở thành trống không rồi
ล้าง ก็ไป เองเลยลูกโดยรอบทิศทาง เลย
mọi phương hướng.
คลายช่วยหลุด ช่วยกันเป็นเรื่องปกติเลย
Giải tỏa giúp nhau là cái chuyện bình thường,
มันไม่ใช่ยึดช่วยกัน ช่วยกันยึดมันไม่ใช่คลายช่วยกันหลุดช่วย
không phải là dính giúp nhau giúp nhau dính
กันเป็นปกติ
mà là giải tỏa giúp nhau giải,
มันไม่ใช่ช่วยกันยึด มันไม่ใช่ยึดช่วย
nó phải giúp nhau dính, không phải là dính giúp nhau.
กัน แต่มันจะกลายเป็น คลายช่วย
Nó sẽ trở thành giải tỏa giúp nhau, giải thoát giúp nhau, giải tỏa
กันหลุดช่วยกัน คลายช่วยกันเป็น ปกติเลย ของการโปรดเป็น
là chuyện bình thường
ปกติของการ
của sự tiến bộ, là bình thường của sự tiến bộ.
โปรด ทำให้พื้นที่ไม่เครียด เพราะมันคลาย
Nó làm cho cái nơi chốn không căng thẳng, bởi vì giải tỏa giúp nhau,
ช่วยกันน่ะ คลายช่วยกันหลุด ช่วยกันมันก็ไม่เครียดเนี่ย
giải tỏa giúp nhau, giải thoát giúp nhau thì nó không căng thẳng, nơi chốn không căng thẳng.
พื้นที่มันก็ไม่เครียด อ่าถ้ามันช่วยกันยึด ยึดช่วยกันก็เครียด
Thế nên giúp nhau dính, dính giúp nhau thì căng thẳng.
ดิเออ เนี่ยต้องกำมือเลยดิ
Giống như là cái tay cầm lấy,
กำช่วยกันช่วยกัน กำมันก็
cầm giúp, nắm giúp nhau,
ตึงเครียดไป เรื่อย
giúp nhau nắm thì cái căng thẳng.
เห็นฤาษีในประเทศอินเดียไหม ฝึก
Nó giống như
ฝึกทุกข์อ่ะมันไปฝึกทำไมทุกข์อ่ะมันทุกข์อยู่แล้วไปฝึกทำไม
là tại sao phải thực hành khổ,
กำ มือเนี่ยไม่ยอมปล่อย อ่ะ
mọi thứ nó đã khổ rồi, tại sao lại đi thực hành khổ?
ฝึก ขันติ
Vì thế ờ, thực hành
กี่ ปีก็ไม่ปล่อย
thực hành thực hành
จนเล็บเนี่ยมันงอกมันยาวทะลุทะลุหลังมือ
tứ
ก็อยู่อย่างนั้น
người
เขาเรียกฝึกทุกข์ไปฝึกทำไมฝึกทุกข์เนี่ย
thực hành luyện
How many years
còn nắm giữ không biết bao nhiêu người cho đến khi
ทนแบบแบบ
cái
ทนแบบโมฆะ
móng tay nó cắm vào trong thịt trong thịt
ขันติแบบโมฆะ
kiểu như
ก็ต้องมาล้างอีกเพราะมัน ยึดแล้วไงมันยึดอ่ะ
rồi phải rửa lại bởi vì nó dính rồi, dính
มันยึดในตัวขันติอ่ะ
nó dính ở trong cái uẩn
มันก็กลายเป็นตัวสำรวมมา
rồi nó trở thành cái tập lực
อ่า แช่นิ่งแช่ เฉย
chìm tĩnh lặng, chìm thờ ơ,
อย่างเนี้ยมาเรื่อยๆเลยตอน นี้
nó cứ đến liên tục
แล้วกว่าจะมาคลายออกถอนออกจากสิ่งเหล่านี้โอ้โหมันวิบากมันตอกย้ำมาขนาดไหนตัวตั้งตัว
rồi rồi giải tỏa cái nghiệp chướng đấy không biết bao nhiêu lâu vì cái chìm
เอา ตัวแช่ตัวสอง ก็ต้องมาฝึกให้
như thế cần phải thực tập cho
พยายามหลุดก็ไม่หลุดด้วยนะ เออพยายาม
kể cả nỗ lực giải thoát cũng không giải thoát,
ปล่อยก็ปล่อยไม่ได้ด้วย พยายามคลายก็คลายไม่ได้ด้วย
nỗ lực bỏ cũng không bỏ được, giải tỏa, cố gắng giải tỏa cũng không giải tỏa, bởi vì
เพราะมันตั้งเอามา หลายขนาดจิตมากมันถี่ยิบมันถี่ยิบมันถี่ยิบ
nó thiết lập lấy không biết bao nhiêu khoảnh khắc miên mật miên mật miên mật,
พยายามปล่อยก็ปล่อยไม่ได้ต้องใช้วิธีการ
cố gắng để bỏ cũng không bỏ được,
โปรดสัตว์อย่างเดียว
cần phải sử dụng cái sự cống hiến xả ly, tế độ mở mắt mở tai ra,
ให้เสียสละเ ปิดหูเปิดตาให้ไปเสีย สละไปคลาย ไป
cống hiến cho đi, giải tỏa đi.
อะไรไปอย่างเงี้ยจึงค่อยหลุดไป เรื่อยๆหลุดไปเรื่อยๆหลุด
Như thế thì có thể giải thoát liên tục, giải thoát liên tục, giải thoát liên tục,
ไปเรื่อยๆหลุดไปเรื่อยๆหลุดไปเรื่อยๆหลุดไปเรื่อยๆ
giải thoát liên tục.
แต่พยายามหลุดก็ไม่ได้เพราะ พยายาม หลุดก็เอาหลุด
Nhưng nỗ lực giải thoát, giải thoát lại lấy giải thoát, nó cứ lấy chồng,
มันตัวเอา ซ้อนอีก มันจะเอาหลุดไงมัน จะเอาพ้น
nó lấy giải thoát,
มันก็ตัวเอาซ้อนอีก
nó lấy thoát,
มันก็ไม่ หลุดไม่พ้นอีก
ta lấy nó lại
ดังนั้นควรต้องปรับ พฤติกรรมใหม่
thế nên cần phải sửa đổi cái
คือให้อย่างเดียว
cái cách cho đi
อะไรก็เสียสละอะไรก็ให้ทั้งหยาบทั้งทิพย์อะไรก็ว่ามันก็ให้เสียสละ
cống hiến xả ly theo cái cách đó thì qua mọi đời mọi
กันตลอดภพตลอด ชาติ เปิดหูเปิดตาแบบเสียสละกันอย่าง เดียว
mở mắt ra theo cái cách cống hiến xả ly
มันก็หลุดไปตามนั้น
rồi là cái giải thoát.
อันนี้เรียกว่าหลุดไม่เอาหลุด
Đây gọi là giải thoát không lấy
จากการให้ จากการโปรด
từ cái sự cho đi, từ cái sự tế độ,
จากการเสีย สละ
từ cái sự cống hiến.
มันฝังลึกมา
Nó chôn vùi sâu.
ถ้าเริ่มโปรดมันก็ เริ่มเปิด
Khi mà bắt đầu tế độ thì bắt đầu mở,
เปิดออก
nó mở ra.
ไหม้แม้กระทั่งไหม้เอง
Không cả chính không
ไปแบบไม่ใช่ การเอาอ่ะ
đi theo cách không phải sự lấy,
ไม่ใช่การเอาติดเอา
không phải sự lấy dính lấy thoát,
หลุด ไม่เอาติดไม่ใช่ การเอาติดไม่ใช่การ
không lấy dính, không phải sự lấy dính, không phải sự lấy thoát,
เอาหลุด แบบไม่ใช่การ เอา อ่ะทั้งพ้นไม่พ้นทั้งติดทั้งหลุดไม่ใช่
theo cách không phải sự lấy,
การเอาอ่ะอืม
cả dính cả thoát, không phải sự lấy,
ทั้งว่าง ทั้งไม่ว่างไม่ใช่การ
cả giải thoát cả
เอาอ่ะ
giải thoát cả trống không cả không Trống không không phải sự
ไม่แม้กระทั่งไม่เอง
không ngay cả chính không,
มันเหมือนกันไป แบบไม่ใช่การ
giống giống như là cái không phải sự lấy,
เอาติดเอาหลุดไม่ใช่การเอา
không phải sự lấy trốn lấy thoát, không phải sự lấy giải thoát không giải thoát,
พ้นไม่พ้น ไม่ใช่ การเอาอ่ะทั้ง ว่างไม่ว่าง
không phải sự lấy cái trống không cái không trống không.
นั่นแหละจะหมดจดเลย
Như thế thì nó thanh tịnh.
ไม่แม้กระทั่งไม่ เองนิโรธ
Không ngay cả chính không, nirodh kết luận luân hồi.
สรุปสังสารวัฏ ไป แง่มุมสมุทัยมันหลากหลายเราต้องพูด
Cái nhân khổ nó vô số, vì thế mà cần
ใช้อนุภาพล้างอย่าง เดียวมันไม่พอมันต้องพูด
dựa vào pháp rửa thôi thì nó không đủ, cần phải nói.
ไม่พูดก็ไม่ได้
Không nói không được.
มาเพื่อพูด
Đến để nói.
สมุทัยมันหลาก หลาย
Nhân khổ nó đa dạng,
มันต้องเปิดมา ล้าง
cần phải mở ra để mà
จิตต้องพูดให้ฟังเนี่ย เปิดแง่เปิด
cần phải nói cho nó nghe, mở góc mở cạnh ra để mà rửa góc rửa cạnh
มุมมาล้างแง่ ล้างมุม ของสมุทัย
của nhân khổ.
ไม่แล้วก็ถอยจากไม่ อีกนั่นแหละไม่ไม่เอา
Rồi thì lùi từ không
ไม่เออถอยจากไม่อีกมัน
đấy gọi là không không lấy,
ก็ไม่ไม่เอา
lùi từ không giống như là không không lấy không,
ไม่นั่นแหละเออมันก็นิ่งไม่เอา นิ่งมันก็เอาเฉยไม่เอาเฉย
giống như là tĩnh lặng không lấy tĩnh lặng, giống như thờ ơ không lấy thờ ơ đấy.
อันนั้นแหละมันจึงจะ ไม่มีขอบเขตเรียกว่าว่าง
Nó sẽ trở thành không có giới hạn, gọi là trống không rửa mọi phương hướng
ล้างไปในรอบทิศทางเองเอง เอง
tự động tự.
เอง ถ้าไม่เกี่ยวก็ถอยจะ ไม่เกี่ยวอีก
Không liên quan thì lùi từ không liên quan, không liên quan chính cái không liên quan.
ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว เองนั่นแหละอืม มันก็คือไม่ เกี่ยว ตัวไม่เกี่ยวเอง
Giống như là không liên quan chính cái không liên quan.
อืม อย่าไปแค่อะไรอย่า แค่ต้นไม้ใบ
Đi giới hạn
หญ้าอย่าแค่
đi giới hạn cây cối, đi giới hạn
อากาศอย่าแค่ท้องฟ้า
ở đất trời.
ถ้าไปแค่มันก็ไป คา
Nếu mà đi giới hạn thì cũng giống như là đi không
ไม่มีขอบเขต
không có giới hạn,
ไอ้ไม่มีขอบเขตเนี่ ยแสดงว่าไม่เอาพิกัด
không có giới hạn thì
ไม่มีพิกัด
giống như là
ไม่เอาพิกัด
không lấy tọa độ, không có tọa độ, không lấy tọa độ.
ไม่เฉพาะอะไร
Đi cụ thể cái gì?
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไม่
Không ngay cả chính cái không, không không lấy chính không này, nó rửa đi cái cụ thể,
ไม่เอาไม่ เองเนี่ยมันจะ ล้างตัวเฉพาะ ล้างตัว บุคลิก ฟิกเจาะจง
nó rửa cái gì chấp thủ cụ thể,
มันจะล้างทุกพิกัด
nó sẽ rửa đi tọa độ, không có giới hạn.
มันไม่มีขอบเขต นั่นแหละจึงเรียกว่าสุญญ ตาล้างเรียกเรียก
Đấy gọi là shunyata rửa,
ว่าว่างล้างนั่นเอง
đấy gọi là trống không rửa,
หรือเรียกว่านิพพาน ล้างสังสารวัฏนั่นเอง
nó gọi là niết bàn rửa luân hồi là thế.
ไม่ไม่แม้กระทั่งไม่ เองกันเรื่อยๆไม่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 เอาแม้กระทั่ง
Không ngay cả chính không liên tục,
ไม่เองไม่
không không lấy ngay cả chính không, không không lấy ngay cả chính không đi liên tục,
ไม่เอาแม้กระทั่งไม่ เองกันเรื่อยๆแล้วมันจะล้าง ไอ้อุปทานพิกัด
rồi nó sẽ rửa ảo tưởng dính mắc
ที่มันมีพิกัดเพราะมีอุปทาน
nó có cụ thể, nó có tọa độ, nó có ảo tưởng dính mắc.
ถ้ามันไม่มีอุปทานมันก็ไม่มีพิกัด
Nếu không có ảo tưởng dính mắc thì không có tọa độ,
มันจะได้ล้างไอ้ ตัวอุปทานให้
thì thế thì rửa đi cái ảo tưởng dính mắc.
ลักษณะที่มันจะ คอยจะแค่นี้
Cái đặc tính mà nó cố giới hạn này giới hạn nọ, giới hạn nhìn, giới hạn thấy, giới hạn biết,
แค่นั้นแค่ดูแค่รู้แค่ เห็น แค่นี่แค่ นั่นอะไรนั่นแหละเรียกว่ามันเป็นลักษณะของ
giới hạn này giới hạn nọ. Đấy
นิสัยอุปทาน
là đặc tính của thói quen ảo tưởng chính nó.
พิกัดพิกัดของอุปทาน ถ้าไม่มีอุปทานก็
Ừ, tọa độ, tọa độ.
ไม่มีพิกัด เรียกว่าไม่มีขอบเขต
Nếu mà không có ảo tưởng dính mắc thì không có tọa độ, chính gọi là không có giới hạn.
นั่นเอง หูเปียนโอเจอะไร
Không giới hạn.
ดังนั้นที่ไม่ไม่ เอาไม่
Vì thế không không lấy chính không.
เองนะคือมันมันทิ้งตัวที่สุด แล้วนะ
Nó bỏ cái tận cùng rồi, không nó đã tận cùng rồi.
ไม่เนี่ยมันก็สุดแล้ว ไง มันยุติสุดๆแล้วไม่เนี่ย
Nó dừng tận cùng rồi không.
แต่มันเป็นสุดที่ต้องทิ้ง
Nhưng mà nó là cái tận cùng mà bỏ chính cái tận cùng.
ตัวสุดเองมันจึงค่อยหมด จด
Như thế thì
กลายเป็นมหากรุณา
hết, trở thành đại từ bi.
คือไม่ได้แค่ไม่ ไง
Thế là không giới hạn không.
มันได้แค่ดับ
Không giới hạn thì dập tắt.
ไม่มีขอบเขต
Không có giới hạn.
พอไม่แม้กระทั่ง ไม่เองไม่ไม่เอาไม่เองมันก็เลย
Bởi không là cả chính không, không không lấy chính không, vì thế mà trở thành không có giới hạn, để đi
กลายเป็นไม่มีขอบเขต ล้างไปเลยเรียกว่า ว่างล้าง
gọi là trống không rồi.
หรือจะไม่แค่ไม่ล่ะ
Hay là định không giới hạn không.
จะได้สร้าง รูน้อยๆให้อยู่
Thì vẫn còn tạo ra cái
ทำรูน้อยๆอยู่เพราะมันแค่ไงนั่งแค่นอนแค่อยู่
uh, cái chum vẫn còn nhỏ, ngồi giới hạn, nằm giới hạn, vì thế giới hạn là cái gì cũng không được.
มันจะไป แค่ อะไรไม่ได้เลย ขนาดต้นไม้ เองมันยังไม่แค่
Ngay cả chính cây cối nó còn không giới hạn ở cây cối.
ต้นไม้เลย ถ้าต้นไม้มัน แค่ต้นไม้เนี่ย
Nếu mà cây cối nó giới hạn ở cây cối, hoại đi
มันจะผุพัง ทำไม มันจะเป็นปุ๋ยไหมเป็นปุ๋ยผงทำไม มันจะเสื่อมสลายสูญหายไปทำไมเล่า ก็แสดงว่าทุกอย่างมันไม่แค่ตัวมันเองอยู่แล้ว
thì nó thế thì nó nó làm sao nó trở thành
เห็นไหม
nó hoại được.
ขนาด ภูเขาหินก็ยัง
Thế thì cho rằng tất cả
ผุกร่อนในตัวมันเองไปเรื่อยๆ
kể cả là cái quả núi
มันแค่แข็งแกร่งที่ไหนเล่า
thì nó cũng hoại đi.
มันไม่ มันมันไม่มีอะไรที่มัน แค่ตัวมันเอง
Không có cái gì để giới hạn được không?
จริงมัน
Chính nó chỉ vô thường bỏ vô thường,
อนิจจัง ทิ้งอนิจจัง อนัตตาไม่เอา อนัตตากันตลอด
nhưng mà không lấy vô ngã mọi thời.
เวลาเลย อนิจจังก็เปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนกัน
Vô thường thì cũng đổi không đổi trong mọi
อยู่ตลอดเวลา เลยเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนเองกันอยู่ตลอดเวลาเลยอนิจจัง
thời, chính đổi trong mọi thời vô thường.
มันไม่ใช่แค่นี่แค่
Nó không giới hạn này giới hạn kia.
อะไร ดังนั้นไม่ก็เลยไม่เอาไม่ไง
Vì thế không, không lấy không.
ไม่จึงไม่ใช่การเอา ไม่
Không, không phải sự lấy không.
ไม่จึงไม่ใช่แค่ ไม่
Không, không giới hạn không.
ไม่คือไม่มี ขอบเขต
Không nghĩa là không có giới hạn.
ไม่ใช่ไม่แค่ ไม่
Không phải không giới hạn không.
ขนาดไม่เอาก็ไม่ใช่แค่ไม่
Ngay cả không lấy còn không giới hạn là không lấy.
เอาไม่เอา แม้กระทั่งไม่เอาเอง
Không lấy ngay cả chính không lấy.
ขนาดไม่ เกี่ยว
Ngay cả không liên quan
ก็ไม่ได้แค่ไม่ เกี่ยวไม่เกี่ยวแม้
cũng không giới hạn là không liên quan.
กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
Không liên quan ngay cả chính cái không liên quan.
อืม มันไม่มีแค่หรอกเรา ไปแค่มันเองไป
Nó không có giới hạn,
หลงแค่นี้แค่
toàn là tự giới hạn, tự đường giới hạn, màu giới hạn.
นั้นไปเอง สุขมันยังไม่เอาสุขเองเลยทุกข์มันก็ยังไม่เอา ทุกข์เองเลย
Khổ nó không lấy khổ,
มันทุกข์แล้วแล้วไปสุขแล้วแล้วไป
nó đến rồi nó
แต่เราไปหลงแค
khổ nó đi, nhưng mà chúng ta đi ở tưởng giới
่ นั้นกับมันเองนะ
tự nó.
ทุกอย่างมันไม่มี ขอบเขตอยู่แล้ว
Tất cả nó không có giới hạn,
มัน มันไม่ยึดอยู่แล้วแม้กระทั่งมันไม่ยึดแม้กระทั่งไม่
nó đã không dính,
ยึดเองอยู่แล้ว
nó không dính ngay cả thứ không dính rồi.
อืม ชอบนั่งหลับหูหลับตาชอบนั่งปิดหูปิดตาเดี๋ยวก็จะแจกพระปิดตาคนละองค์ มันก็ปิดตาอยู่นั่นแหละฮะ
Người
ปลดตัวเองก็ไม่ได้หลุดพ้นจากตัวเองก็ไม่ได้หลุดพ้นช่วยสังสารวัฏก็ไม่ได้ก็เพราะมันจะขังอยู่นั่น
cứ nhốt lại
ขนาดเปิดยังไม่ เอาเปิดเลยแล้ว
ngay cả mở còn không lấy mở
ยังมาปิดอะไร
hay lại còn đi đóng cái gì.
เอาไหมล่ะพระปิดตา
Nhà sư mà đóng mắt,
ขนาดเปิดยังไม่ เอา เปิดเลยยัง
không cả mở còn không lấy mở
มาปิดอะไรอ่ะ
lại còn đi đóng.
เปิดไม่เอาเปิด ดิ
Mở không lấy mở,
มันจะได้ไม่มี ขอบเขตไป
như thế thì không có giới hạn.
สุญญตาล้างไป เรื่อยๆลูก
Chúng ta không làm rồi đi liên tục.
เปิดก็ไม่ใช่อะไรเนี่ย เปิดไปกันสิ
Mở không phải là vì toàn mở.